หวยจิโปมค่ะ
เอามานี่สวัสดีกัน สวัสดีค่ะมานี่แม่น้องบาสสิพามาหาขุดจิโปม เอา
นี่จ้ะ
นี่คือขวยจิโปม
นี่ขวยมันขวยน้อยๆแต่ว่า จะมาเบิ่งกันว่ามันจะ ลึกหรือมันจะตื้น
มันจะตื่นมันจะ เอ้ยนั่นพอแล้ว
แบบนี้
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วเด้อพี่น้องนี่นี่
โอ้ยจับ
แบบตื่นพี่น้องเอ้ยนั่นนั่น ฮะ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 
ให้น้องพัดทำคุบ แบบไว้จะได้แล้วค่ะ
โอ้ยขาหลุดแล้ว นี่คือจิโปมค่ะ
โอ้
นี
ตัวแบบใหญ่
่จิโป ม หาขวยต่อค่ะ ยึดไว้นั่นนี่เราจะต้องพ่อสิ
ไปค่ะ
นั่นนะ
ไอเนี้ยสิไปหาหมอเมื่อ
ป้านมาเป็นตะเลือกเถื่อนนี่ ดินเหลียงอุ้ยหูอยู่ ปาดปาด มันสิบ่ได้ซ่าออกซะบ่
ไก่มาแบบ
ไว้นี่
ขี้ดินไหลลินลิน
มาลุ้นกันต่อได้พี่น้องเอ้ยขวยนี่มันสิได้บ่นี่ดินสองสีปานนี่
ยายติ๋มสู้สู้
เออ นั่น
หุ่นโบย
โอ้ยหุ่นน่ะ เฮ้ยนั่งแล้วบาน
นั่งละค่ะตอนนี้ ไปยังหะ
เฮ้ย มันโค้งมาทางที่แล้ว
ลูกหลานก็มักเขาดงค่ะ ทีมงานกลขี้โปม
ยิ้มงานหลายจีปุ๊ ใส่ละบาทเนี่ยโอ้
หุ่น
มันเป็นตะเลิกเห็นเนาะบาท
หมุนอีกแล้วนะ
มาหลุนน้ำกันเด้อเอ้าคือโง่ไปโง่มา
มันโค้ง พี่จะมานั่งฟังพี่เลย
ท่าน ท่านไกลหรือเปล่ายุ่ย ฮะ ไม่ไกล อืม
อันนี้อันนี้อยู่
โง่หายก็อีหยังบาดนี่ เอาหมุนหมุน หมุน บาด สิบ่ได้ดำดินขุดบ่เนาะบัดนี้
นะจ๊ะตัวละสองบาท
โอ้ขวยนี่แบบเลิก ใส่ละบาดนี่ว่านั่นพอแล้วนั่น
นั่น
โอ้นี่แบบเลิกพี่น้องเอ้ยนี่กิโป้แม่ กิโป้แม่เพิ่นสิอยู่เลิกๆนั่น พอแล้ว ตัวกิโปม
อ่าสำเร็จค่ะ ถมท่าให้เพิ่นน้ำสิได้
ผมทางเพิ่นก็สิด่า อืม
ควายหนึ่งละจ้า
อืมนี่ก็เลิกสุดเลิกแล้วนี่ รับทับซ้อนดีแท้ งานยังกันล่ะ
นุ่มเปียว ยินไงทวนทวน
โอ้ อ้า
คนหรือคือโปมสิเก่งเข้ากันค่ะ
คนเก่งกว่าพี่โปมแน่ล่ะ พี่โปมมันขุดอยู่หลายมืออยู่นะ โอ้ เอา มันไปใกล้หอดเลย อืม ไปทางไหนล่ะบ้าน
สุด
โอ้ลงไปลุมหุ่น มันเลี้ยวหากไม่ล่ะ โอ้
ไปต่อ
เออ ดินกับแบบง่าย
นี่แหละค่ะฉันสิได้กินแต่ละโต
ตัวละสองบาทห้ามต่อ
ตัวละสองบาทอย่าต่อเพิ่นเด้อผู้เพิ่นไปกดมาขาย
อืม อืม เห็นบ่
มุนไอ้ไง
เห็นบ่ มันสิเลิกปานใด เอ้า ไม่ใส่เหรอ
อืม
เอามันใกล้ฮอดซะบ่ จังสับก้นมันวีวีอยู่นี่
อืม
พามาเจอหากไม้ ว้ายหากไม้วะติ
ใส่คนสิยอมแพ้
พุ่มพุ่มเอาเสียมนั่นมาให้ยายแน่นั่น
เสียมใหญ่ไหมยาย
ฮะ หนูก็บ่ใส่รองเท้า คนเมื่อยอยู่ซื่อ
ไฟนี่มันหาย หายสาบสูญมันเป็นขึ้นมาสร้างหรอบ่
เฮ้ยอยู่ใส่เหรอเนาะ
เลิกเลยจ้ะ
ไปกับบ่ไปหนูกับบ่ไปหนูกับเป็นแม่หนูกับบ่ไปได้พะนะ โอ้ยหนูสิไปกับ
เดี๋ยวก็เปิดจ้ะนะ
โอ้ยนี่แหละ พี่น้องเอ้ยได้ซ้ำนี่แหละ สิไปก้นมาวังหันผลงานเดี๋ยวสิขัวให้กินเด้อค่ะ
โอ้ยมันอ้วนอยู่เด้ มันอ้วนอยู่เด้เนาะ
นี่ มันเลิกโพดมีแต่หูเลิกๆเอาโลด เดี๋ยวแม่น้องบาสสิใส่แล้วก็สิคั่ว สู่กินเด้อค่ะ
ป้ากางเกงไม่ติดคุณ
ใส่ละสู
ป้าเป็นหมองเป็นหมอง